สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเหรียญกษาปณ์ชนิดหนึ่งสตางค์มาให้รับชมกันนะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหมุนเวียนค่ะ เป็นเหรียญชนิดทองแดง ทางด้านหน้าของเหรียญค่ะ รอบๆตรงกลางของรูจะเป็นรูปอุณาโลมนะคะ แล้วก็ทางขอบซ้ายของเหรียญค่ะ จะมีข้อความคำว่าสยามรัฐ ส่วนทางด้านขวาของขอบเหรียญค่ะ จะมีข้อความคำว่าสตางค์ และทางด้านล่างของเหรียญจะมีตัวเลขซึ่งเป็นการบอกราคาคือตัวเลขหนึ่งไทยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังของเหรียญกันบ้างค่ะ ทางด้านหลังของเหรียญ รอบๆของเหรียญค่ะ จะเป็นรูปจักรทักษิณาวัตร และตรงขอบเหรียญด้านในค่ะ ตรงรอบๆรู จะมีปีศักราชซึ่งจะเป็นการบอกปีผลิต ซึ่งอยู่รอบๆรูทางด้านขอบในของเหรียญนะคะ ซึ่งก็คือปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญชนิดนี้ราคาซื้อขายจะอยู่กันที่หลักสิบจนถึงหลักร้อยนะคะ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญแล้วก็ความสวยงามของแต่ละเหรียญด้วยค่ะ แต่ทีนี้จะมีเหรียญซึ่งจะเป็นเหรียญที่มีราคา แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมค่ะ ซึ่งเหรียญนี้จะดูตรงที่ทางด้านหลังของเหรียญนะคะ ให้เราดูที่คำว่าปีพศสองสี่เจ็ดแปดค่ะ ถ้าเป็นเหรียญที่มีราคาเนี่ย จากคำว่าพศจะเปลี่ยนเป็นคำว่ารศค่ะ และปีตัวเลขสองสี่เจ็ดแปดก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งสามสองซึ่งก็คือเหรียญรศหนึ่งสามสองค่ะ ซึ่งจะเป็นเหรียญที่มีราคา แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะคะ ซึ่งเหรียญรศหนึ่งสามสองเนี่ย ราคาซื้อขายจากข้อมูลที่ทราบมาเนี่ย จะอยู่กันที่ราคาหลักหมื่นกันเลยนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกค่ะว่าขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญแล้วก็ความสวยงามของแต่ละเหรียญด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครมีเหรียญหนึ่งสตางค์ทองแดงอยู่ที่บ้าน ก็ลองดูกันนะคะว่าเป็นเหรียญรศหนึ่งสามสองหรือเปล่า ถ้าใช่ก็แสดงว่าเหรียญที่ท่านมีอยู่เป็นเหรียญที่มีราคา แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะคะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดหนึ่งสตางค์ทองแดงนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมีเหรียญอะไรมาให้รับชมกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ